หนักว่ะใครช่วยผมแบกกระสุนปืนหน่อยได้ไหมเนี่ย
Out of ammo.
คนแบกกระสุนวิ่งไปแล้วฮะ หมออยู่ฝั่งนี้หมดเลยคุณตาย <laughs> ผมก็ไม่เดือด
บุกขึ้นมาบนปราสาท
Grid 1, 4, 1, 1, 6, 2. Out of ammo.
อุ้ยเปิดแมปดู เปิดแมปดู
Ready for order.
มันไปด้านแถบนู้นอย่าเพิ่งยิงอะเราลอกขึ้นมา
ใส่ที่เก็บเสียงก่อนดีกว่า
2. Return to formation.
เดี๋ยวก่อนผมขอสแกนก่อน
2. Return to formation.
ซ้ายมีนะซ้ายมีนะปุ๊บหนึ่งนะ ระวังระวัง
ขวาดิ
ซ้ายด้วยฮะดูบนแมปอะ
แมปขวาไม่เหรอ
ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะถ้าอย่างเงี้ย เราเข้าตรงกลางของมันเลยอะ นี่เวลาจริงเลยฮะเนี่ยคุณแบงค์ นาฬิกาเดินตามเวลาจริงเลยนี่หว่า
We've got an enemy. Soldier, 400 meters, right flank.
เฮ้ยนี่ทุ่มนึงยังไงในเกม
นั่นแหละฮะมันเข็มวิไง
ฟังนะข้างบน
2. Regroup. We've got an enemy. AT soldier, 300 meters, bearing 015.
ปาระเบิดปาระเบิด
Out of ammo.
อุ้ย
โอ้ยหลับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ปืนผมก็เก็บเสียงนะ
Two. Form on me.
ต้นไม้บังมิดเลย ยิงเลย
Rally up.
Taking fire!
Taking fire!
Taking fire!
เออ เฮ้ย Medic
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
Injured Medic.
จะตายไปวันนี้ไอ้เหี้ยผมมันยิงใหญ่เลย ผมบอกก่อน
Taking fire! I need some help here.
ตรงถนนน่ะ ฟุกมานี่ก่อน
อื้อหือผมโดนอยู่ชั้นสองอ่ะ
เอามาเดียว นาทีว่าอินจูรี่บายมาเดียว
ใครอยู่ข้างล่างผมอ่ะมันเดี่ยวอ่ะ
อยู่กันเต็มเลยเดี๋ยวผมขึ้นไป
ข้างหน้า
Taking fire!
Under fire!
Out of ammo.
Rifleman, 400 meters, right.
โอ้โหรั้วพัง ปืนเลยเนี่ย
Rally up.
รั้วพัง
ใครกระซิบอะไรกัน
RPG อันเดียว
บอกว่าตะกี้เสียงคุณฟุกอะ
เออ เฮียมี
Reloading!
แพ้
400 meters, right. I'm out.
นี่ กระซิบกันใหญ่เลยฮะข้างหน้าบ้าน
AT soldier, half a click, right. 2, form on me. Rifleman, half a click, right.
เสาอยู่ไหนวะ
มันจะอยู่นี่แหละ ไปอีกทีมนึง
ว้าว
Two, return to formation. I'm out.
ในป่าหรือเปล่าเสา
หมดแล้ว
อุ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
Two, form on me!
ถูกไม่อัดใช่ไหม
อัดอยู่ฮะเนี่ย
อืม
I need some help here.
Copy.
Ready for orders. I need ammo.
9, Gunner, get in that vehicle. Wilco.
Negative.
Standing by. Solid copy. 2, return to formation.
Say again, over.
9, engage at will. 9, lock and load.
ผมเจอเสาแล้วผมเจอเสาแล้ว
เอ้ยผมโดนยิงว่ะเต็มเลย
Grid 1, 4, 1, 1, 6, 2, waiting. Soldier, 600 meters, north. AT soldier, 600 meters, north.
หลัง
I'm out. 9, attack that AT soldier, north.
โดน
Under fire!
2, form on me.
Enemy fire!
Rifleman, 300 meters, just up
มันมาจากด้านหลังเต็มเลยฮะในเมืองอ่ะ
meters, west.
ตรงผมล้มสองคน
Under fire! Taking fire!
Out of ammo.
Under fire!
โอ้โหเชี่ย
Static G, 400 meters, left.
หมด น่าจะไป
Fire at the static MG, northwest. Out of ammo. 2, fall back.
อ้าวเวรกรรม เกิดล่มตาย
Grid 1, 4, 1, 1, 6, 2.
มันไปชนกับกำแพงอ่ะ
I need ammo.
เชี่ย
Soldier, 200 meters, back. Enemy fire!
Enemy fire!
Taking fire! Fuck, I'm hurt. I'm out.
โอ้ลูกทาเซอร์ใครว่าก็สวยเลย
I need ammo.
เชี่ย
Taking fire!
เกือบตาย
Enemy fire!
2, return to formation.
ไม่มีใครไปเก็บเสาเลยเนี่ย นั่น
Medic, 200 meters, left. I need ammo.
เสาเหรอ
Waiting.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Be advised, low fuel. Man, 300 meters, back. 2, fall back. Static MG, 200 meters, right. 9, 5,
เสาพังแล้วเนี่ย
Southeast.
แล้ว
Medic, half a click, northeast.
อะไรเนี่ย ฆ่าใช่ไหมเนี่ย
Attack that rifleman!
เรียบร้อย
อีแบทอยู่นู่น
Hostile down.
กับฐานเหรอ
Ready. Awaiting orders.
พี่เหมือนใครปลาอะไรวะ
ควันควัน
สีสันหน่อย
เห็นโซนไหนโซนไหน โอ้โหได้ปลาเค็มไหม ได้ใส่ ขาวด้วย
ก็ปวดหูเลย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเหรอ
รับคุณปิง
ปิงเดี๋ยวเขาวิ่งกลับอ่ะ
เอ้าเฮ้ย
อยู่ใกล้สนามบินมากอะ แน่แน่มียิงมียิง
I need ammo.
เดี๋ยวก็ปล่อยให้กลับเอง
เฮ้ยรอด้วย กว่าจะโดดร่มลงมาตรงนี้ได้ลำบากเนี่ย
ถึงได้ยัง
ขึ้นเลย
ไปเลย
เอ้ย เมฟเมฟเมฟ
ข้างหลังมันแคบไหม
โอ้
มึงก็ใต้ท้องเนี่ยอุ้มท้องอยู่เนี่ย
อึดอัดเลยฮะพูดเลย